อนี่แก่ซะแล้วเดี๋ยวนี้
แหม
ไม่อยากขึ้นซะแล้วแก่แล้ว
ครับ
ขึ้นเองขึ้นเองขึ้นมาก่อน
โอ้ยิง สาวเอ๋ย อย่าเลยลืมละ จงเชื่อคำพระน้อมมารดาบอกเราแม่สอน ให้งาม เอ้ยข้างนะข้างเองนะข้างนะข้าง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 นำแม่สอนให้งามจดจำนกกันนะเจ้า เอาไว้อวดเขาบ้านไกลเรือนเคียง
นางเห็นพระ เห็นเจ้าคนเฒ่าคนแก่คราวพ่อคราวแม่ ควรหลีกควรเลี่ยง อย่าทำข้อแข็งเข้าไปแข่งเดินเคียงควรเลี่ยงก็เลี่ยงเถิดนะเธอนาง
ยายใครใครเขากล่าวประนามพูดจาเหยียดยามถึงตายายปู่ย่าว่าลูกใครนอ ก็สวยพอตามแต่ว่าพูดจาไม่ค่อยจะเพราะจังเดินจังเหินเอ้ยข้างเดินนะข้างนะข้างนะข้างข้างข้างนี่
เป็นไงเป็นไง
จังเดิน จังเหินอย่าให้เกินคุณนางจะเยื้องจะย่างก็อย่าให้เหมือนมาเหาะถึงรูปไม่งามก็ขอให้น้ำเสียงเพราะเขาคง ไม่เยาะปู่ย่าตายาย
จงดูช้างเผือก ที่อยู่ในป่าเขายังจับเอามา ฝึกหัดใช้งานได้ เขายังจับเอามา ฝึกใช้ได้ก็เหมือนตัวเราเอ่ยเอ่ย นี่ก็เหมือนตัวเรา ที่เป็นสาวไทยจงสงวนกันเข้าไว้คุณงามความดี
นานาชาติทาชายต่างมุ่งหมาย ในสตรี ถ้าลูกรัก นั้นมีศักดิ์ศรีพวกชายชาตรี ย่อมกลัวเกรง
ถ้าลูกทำชั่วเหมือนดังวัวแหกข้อออกโบราณเขายังบอกเอาไว้ ต้องเพ่ง ความดีพ่อแม่คงหมดกันแค่นี้เองถ้าหากลูกหลานไม่เกรงบิดอนมารดา
บางที แม่สอน
ทำไมล่ะลูก
โลกก็ ไม่ฟัง เที่ยงคำไม่รด ถ้วยชามประชดเวียงเข้าข้างฟางพูดดีเกรงปากนะเขาไม่อยากคบห่างจงเชื่อมารดาเถิดชมบังอ่อน
รู้ไว้คนอื่นสักหมื่นร้อยคราวบุญคุณก็ยังไม่เท่าวายพ่อแม่นี้ คนอื่นรักเจ้ายังไม่เท่าแม่ตีคนอื่นว่าดีไม่เท่าเกลียดเข้าบิดอนมารดา
มาไม่ควรพูดก็อย่านะไปพูดอย่าทำมาหน้าบูดนะหรือมองคนนะจงเชื่อถ้อยคำที่แม่พร่ำสอนเถิดมิ่งสมอนนิ่มอนงเราเป็นสตรีนั่นนี่มันยากไร เราเป็นสตรีละนี่มันยากไรนะจะไปทางไหนนักอย่าได้ลืมลง พวกผู้ชายเขาหมายประสงค์เขาคอยเจาะจงที่เจริญใจ จะพูดจะจา
เป็นไง
จะว่า จะคานอย่าไปทอดหน้าสะพานให้เขาเดินไต่จะมองก็มองดูอยู่ไกลๆอย่าเข้าไปไกลมันจะเสียการ
เราเป็นหญิงก็มีแต่สิ่งจะเสียเขาไม่เลี้ยงเป็นเมียเดี๋ยวเราก็ต้องเป็นไม้จะมงห่างมิตร จะคิดหาใหม่เขาเห็นเราเป็นไม้ ก็มองมองเมียงเมียงก็จะทิ้งจากเรือน เชือนออกจากบ้านจะทำก็แต่หลาน ให้แม่ เราเลี้ยงปีละคนสองคนจนหัวรายเรียงแม่เราก็ต้องเลี้ยงก็เพราะว่ามันเป็นหลาน
อกตาอกยายก็ต้องสะพายกันแต่ทุก อกตาอกยายก็ต้องสะพายกันแต่ทุกนะเมื่อก่อนเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานต้องลำบากต้องทอดมันถูกกินฮอตต้องอันเล่นเอาปากหย่อนยาน ทั้งตาทั้งยาย
ไม่ทันรุ่งแสงไม่แจ้งรุ่งเช้า บังอ่อนกินข้าวไอ้บังก็อ่อนจะกินไข่บังร้องอ้อนตาเดียวกลับมาอ้อนยายบังดึงนมใหญ่นะไอ้บังก็ดูดจนนมยาน
อกตาอกยายก็ต้องสะพายกันแต่ทุกนะเมื่อก่อนรวยลูกเดี๋ยวนี้รวยล้านแลดูหัวเป็นก้อนละดังกับนอนกินมันนะเล่นเอาหนังหย่อนยานทั้งตาทั้งยา
อ๋อเป็นไง เรื่องกามโลกีพ่อแม่นี้ไม่ห้ามโอ้แม่งามคำอย่าทำมักง่ายรักดีห้ามจัวรักชั่วห้ามเศร้าโบราณว่ากล่าวสอนเรา
ย
เอาไว้ก็ถ้าเขารักเราจริง ไม่นิ่งอยู่ใหญ่ คงหาผู้ใหญ่มาพูดสู่ของให้ปลูกเรือนใหญ่ไว้เป็นเรือนหอ ทั้งแม่และพ่อก็พลอยดีใจ
แม่เลี้ยงเจ้ามาก็หวังจะกินน้ำขึ้นมากถึงจะตอนยากก็ยังได้กินต้มไก่พ่อแม่พี่น้องก็พลอยดีใจ แม่สอนลูกได้ให้มีหน้าตา
มองหน้าใคร ก็ไม่ สะเทินจะมองหน้าผู้ใดก็ไม่สะเทินไม่ต้องมองเมินหรือว่าคอยหลบหน้า บันไกล เรือนเคียงเขาไม่กล้า นินทาเพราะลูกแม่นะถูกตามประเพณ
วันนี้และนะ
ี
เป็นไง
ว่าคุณ สาวสาวใหญ่มีละกี่ข้าวในเรื่องเรานี้ เป็นคุณสมบัติของคุณลังสัตตรีท่า นิทาเสียลาคีเจ้าจะเหม็นข้า
มีผ้าปิดก็มันไม่มิดกันดอกนา
ว
เมื่อเราเสียท่า สิ้นความสาวหมดราศี มีราคีขาวโดนอกของใครเขาก็จะต้องกินน้ำตา มีแผลอื่นนะสักหมื่นในกายก็ยังไม่เท่าแผลใจ
เป็นยังไงจ๊ะ
ดอกนาเธอนา
โอ้โห
รักษาไม่ได้หรือมันก็ไม่มียา รักษากันไว้ไม่ได้ก็หรือว่าไม่มียา ก็ถ้าเราเสียท่าก็จะต้องทุกข์เรื่องทม
คิดอะไร
ทำไม
น้ำมันไม่ร้ายเท่าพิษรัก ว่าอกหักนัก ก็มากเพราะรัก ไม่สม ไอ้บังก็กิน ยาตาย
ไอ้บังก็
ผูกคอตาย
ไอ้บังก็โดดตึกตาย
บางก็พุ่งเหลาลงน้ำตาย
โอ้โหโดดน้ำเจ้าพระยาเลยไง
เอ อมันช้ำมันสารพัดที่จะทำให้ชีวิตตายอย่างเงี้ย ก็เรียกประมาท่ผิดคิดสั้น
นี เอออย่างนั้นเชียวนะ
เออเออยังไงยังไงจะตายแบบไหนก็
เพราะหัวอก ตรม ถ้าผิดพลั้ง คืนคม ไอ้บางก็ต้องกินยา ตาย โอ้ย
เออนี่แหละเนาะจบไปแหล่สอนหญิง
ครับ แหล่สอนหญิง
วันนี้พ่อไม่อยู่ให้สอนแล้ว
ครับ
พระก็สอนแทนเทศแทน
นาน
ว่าความรักมันมีพิษ
เออ
เวลารักต้องใช้สมอง
ครับ
อย่าให้รักมันขึ้นสมอง
เออ
เมื่อวันก่อนเหมือนกันแถววัดผมเนี่ย
เป็นยังไงเล่า
โอ้โหผัวทิ้งเท่านั้นจะตายเลย โอ้
ผัวทิ้งเท่านั้นเนี้ย
เออแค่ผัวทิ้งตายจากพ่อจากแม่ไปทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห โยมเอ้ย คนเราทำไมคิดสั้นอย่างนั้นเลา
เออมั่นไม่ใช่อะไรหรอก
ผัวทิ้งกับยังเหลือยังเหลือพ่อเหลือแม่มันตายยังไงนะมันอกหักขนาดนั้นเชียวเหรือ
อืม โอ้มันก็มันมันจริงๆมันก็ไม่น่าตายแล้วแต่ผัวมันทิ้งมาจากชั้นเจ็ดแต่เต้
โอ้
อุ้มอุ้มมาทิ้งนอกระเบียงอ่ะ
ไอ้อกหักไปเท่าไรแล้วคอหักก็สินะ
<laughs> แม่ไม่น่าตายเนาะแค่นั้นแค่ผัวทิ้งอ่ะ
พระองค์นี้แน่นอน
จะเอาไหมเล่าแม่ไม้อ่ะ
อ๋อก็ดีเหมือนกัน
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สอนหญิงไปแล้ว
เออ
เนี่ยพอรักมันมีพิษแล้วก็โดนหย่าล้างกันไปอะไรไป
แล้วแหลบแหลมแม่ไม้ให้โยมแม่ฉันหลวยได้ฟังสักหน่อย
ก็ต้องกลายมัน มันต่อเนื่องกลายเป็นไม้ไปเลยอย่างเงี้ยนะ
หลังจากนี้ไปก็จะเป็นแม่ไม้แล้วเตี้ย
เนี่ยนะโอ้ไม่น่ายังสาวยังแซ่อยู่เลยเนาะแม่เนาะ
นั่นนะ โอ้ยังสาวยังสวยอยู่เลยอะ
เออ
เออตายแล้ว สาวก็ได้ขึ้นสาวก็ได้ลง
ฮะนั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
รุ่นนี้แม่บอกโอ้กูไม่เอาผีมาเผาแล้ว
อยู่กับลูกกับหลานแล้วแต่เนี้ย
เอองั้นเชียว
เขาเรียกว่า
เป็นลมใสให้ลูก
สิ้น พอไม่มีก็มีแต่แพนี่แน่
ครับอาจารย์
ครับเป็นร่มใหญ่ใบหนาให้ลูกแผ่กิ่งก้านสาขาให้ลูกต่อไป
ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ครับ
แม่ไม้ต่อไปเลย
แม่ไม้หนา
อีกสักหน่อยอีกสักหน่อยนึงจะจบไม่จบก็ว่ากันไป
ครับ
ครับ
จะไป ทางไหนนะระวัง ไว้นะ ผู้ชายปากกล้า มันจะลุ่มเกี่ยวผู้ชายเจ้าชู้มันจะมากรู กันเกลียวเกาะแกะพูดเกี่ยวมาไม่กลัวเกรง
นี่ก็เพราะสิ้นบุญผัวเหมือนว่าตัวสิ้นหลักชายหาดชายหัก มักจะข่มเหงอย่าลองระเริงเอ่ยคึกเกกนะคึกนะคึกเกกนะคึกเกกนะคึกเกกเกกเกกนี่อย่าลองรักเริงทำเชิงนักเลงจะต้องเท่งเต่ง